แม่ใจสลาย ลูกสาววัย แปด เดือน เป็นไข้เสียชีวิตกระทันหัน หมอชี้สาเหตุมาจากวิธีป้อนอาหาร ปรีตบพี่เลี้ยงทันที เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยตามรายงานพบนะครับว่าเหตุการณ์สุดสลดนี้เกิดขึ้นในเมืองกวางโจวประเทศจีน คุณจินนามสมมุติต้องกลับไปทำงานหารายได้หลังจากคลอดลูก เช่นเดียวกับสามีของเธอ ในขณะที่ปู่ย่าตายายก็ไม่สามารถช่วยดูแลหลานได้ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น จึงจำเป็นต้องจ้างพี่เลี้ยงมาช่วยดูแล นับตั้งแต่ลูกสาวอายุได้หกเดือน กระทั่งเมื่อลูกสาวอายุได้แปดเดือน เป็นช่วงที่เริ่มให้เด็กทานอาหาร ในตอนนี้คุณจินสังเกตเห็นว่าพี่เลี้ยงมีนิสัยเคี้ยวอาหารก่อนป้อนให้กับเด็ก จึงกล่าวตักเตือนและให้คำแนะนำซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายยังคงไม่ละทิ้งนิสัยที่ไม่ดีดังกล่าว เช้าวันหนึ่งพี่เลี้ยงพบว่าเด็กมีไข้จึงป้อนยาให้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไข้ก็ยังไม่ลดลง อีกทั้งตามร่างกายยังเกิดตุ่มพองจำนวนมาก ทำให้เธอเริ่มตื่นตระหนก และรีบแจ้งเรื่องกับพ่อแม่ของเด็ก อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะรีบพาเด็กส่งโรงพยาบาล และแพทย์ก็พยายามรักษาอย่างเต็มที่ แต่น่าเศร้าที่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเด็กไว้ได้ โดยทางแพทย์ได้แจ้งว่าเด็กติดเชื้อไวรัสเริมในช่องปาก สาเหตุมาจากพี่เลี้ยงที่มีแผลในปาก แต่ยังคงเคี้ยวอาหารก่อนป้อนเด็กเป็นประจำ การเลี้ยงดูแบบผิดๆนั้นทำให้เด็กหญิงจากโลกนี้ไปด้วยวัยเพียงแปดเดือนเท่านั้น เมื่อผู้เป็นแม่ได้ยินสิ่งที่คุณหมอพูด ก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์เอาไว้ได้ ปรีเข้าตบหน้าพี่เลี้ยงสาวอย่างแรง ในขณะที่พี่เลี้ยงก็ตกอยู่ในอาการสับสนและหวาดกลัว ร้องไห้และขอร้องคุณจินมาให้ฟ้องร้องเธอ ทางนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกสาวตัวน้อยของครอบครัวนี้ ถือเป็นบทเรียนเตือนผู้ปกครองในทุกๆครอบครัว การดูแลลูกหลานผิดวิธี ด้วยพฤติกรรมที่ทำมาอย่างเคยชิน ดังเช่นนิสัยเคี้ยวข้าวให้เด็กก่อนป้อนนี้ อาจส่งผลร้ายแรงเกินกว่าที่จะรับได้ไหว ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวของเด็กหญิงวัยแปดเดือน ที่พี่เลี้ยงได้มีนิสัยชอบเคี้ยวอาหารก่อนป้อนให้เด็กทาน จึงทำให้ติดเชื้อร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณครับ